ไม่เหลือให้กระรอกกระแตเลยนะได้เก็บหมากบกนะ
ว่าให้ถึงให้เลย
อย่าหวังว่ากระรอกกระแตจะได้กินนะ
มาหวัง ไปกินต้นอื่นเลย
อย่าให้นางมาเก็บมาหมากกระบกไม่ได้กินหรอกกระรอกกระแต
นี่เดี๋ยวนี่เห็นบอลร้อนๆนี่ยาย ไม่คือจะเก็บ
กระรอกกระแตเอ้ยเธอเห็นต้นไหนเธอก็รีบคาบไปไว้เด้อ
พอเธอแล้วหลาย ข้าไป
หมดนะ
รีบก้าวไปเอาเด้อติ
อย่าให้พวกฉันมาเก็บนะไม่เหลือไว้เธอกินเนี่ย
เธอหลาย
หมก เธอหลายๆได้อละ เย่เป็นคนมาเก็บ เก็บมากระบก มันเก็บแนวอื่นดอก
เก็บมันยังเก็บหมดละลูก
เอาเก็บยังละ
เก็บบักกะบกค่ะ
ให้หลายไป
เยอะค่ะเยอะเยอะอยู่จ้าอันนี้
โอ้ทีนี้ตาที่สามแล้วเนี่ย
ตาที่สามจ้า
ตาที่สามจ้าเนี่ย
จ้าได้แล้วบอก
เดี๋ยวเราดูไว้อีกแล้วสองต้น
แค่ฮะ เล่นมากได้เนาะยาย
มาเก็บบักบกก็มาพอเฮ็ดไข
ยาย เห็ดไข่
่
นะอันนี้จะเอาออกให้
อยู่ในหลุม เก็บเอา
เก็บได้เอาเก็บเร็ว
อยู่ในหลุม
สวัสดีทู
ก็มีเห็ดไข่
คนอย่างมาหมานค่ะแท้
เนี่ย
ดูสุดยอด
เห็ดไข่ โอ้หอมมากเห็ดไข่หนาแรงบางเนี่ยมันแตก
ปฏิโจ
คือดอกไม้นี่ค่ะนี่เห็นบ่
งาม งามค่ะแท้
มาเก็บบักกะบกเด้อค่ะมาพอเห็ดไข่ มันเป็นเห็ดไข่ดอกเห็ดเฮ้านี่แหละ เห็ดเราเห็ดเรา อันนี้มาเก็บหมากกระบกนะคะไม่ได้มาเก็บเห็ดเห็ดอ่ะมันแห้งแล้ว เจอเห็ด